สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของ เดือนกรกฎาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษเนาะจะมีดาวมฤตยูนะครับดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธนั้นจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองในทางภาษาโหรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรทับอยู่ที่ลัคนาเมษนะครับเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรบดี แต่คำว่าเกษตรบดีในทาง horasat ไทยเขามีเรือนชะตาอีกหนึ่งเรือนที่ดาวอังคารนะครับมาก็คือราศีพิจิกเป็นภพเรือนมรณะทับลัคนาทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือบางคนอาจจะมีการย้ายบ้านนะครับหรือย้ายถิ่นฐานบางคนอาจจะย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพราะดาววินาศก็เป็นเกษตรบดีด้วยมีโอกาสนะครับค่อนข้างสูงกับการที่เราจะเปลี่ยนโยกย้ายถิ่นฐานนะแล้วก็อาจจะแบบไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะไปศึกษาต่อบางคนอาจจะไปต่างจังหวัดแล้วแต่บุคคลเนาะก็แปลว่าทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศเลย ดังนั้นลัคนาเมษก็จะเป็นโดดเป็นเด่นนะกับในเรื่องของการเดินทางแล้วก็อาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่แล้วดาวอังคารนี้นะครับทับลัคนาเป็นตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีคือความเข้มแข็งแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษก็จะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะคิดอะไรทำอะไรว่องไวรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่หงุดหงิดง่ายนิดนึงนะเพราะดาวอังคารนั้นร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูนะครับแล้วก็ดาวราหูด้วยทั้งหมด3ดวงนี้มันเป็นดาวธาตุลมทุกดวงเลยอังคารก็ธาตุลมราหูก็ธาตุลมดาวมฤตยูก็ธาตุลมอยู่ในราศีธาตุไฟกระพือไฟต้นธาตุให้มันแบบร้อนแรงมากดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษสิ่งที่ต้องระมัดระวัง1ระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองมากๆนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าดาวมรณะเขากุมลัคนาของคุณด้วยนะครับมันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสมีในเรื่องของโรคภูมิแพ้ หรือบางคนอาจจะมีการแบบปวดเวียนศีรษะมีในเรื่องของการที่มีปัญหาในเรื่องของไมเกรนนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการมีปัญหากับเรื่องของ ศีรษะนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขแล้วก็ต้องจัดการใครไม่สบายต้องรีบไปหาหมอนะครับมันจะรักษาได้เนาะ อิทธิพลของดาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยดาวอังคารเนี่ยกุมกับดาวราหูเขาเป็นคู่ธาตุลมและรวมกับมฤตยูนะครับทำอะไรก็อย่าแบบหุนหันพลันแล่นอย่าทำอะไรโดยการขาดสตินะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคคุณสามารถแก้ไขได้เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศเป็นเกษตรบดีแล้วนะครับคุณก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับด้วยสติปัญญาความคิดของคุณเนาะคุณก็จะสามารถหาทางออกได้ประสบความสำเร็จดีเลยนะดังนั้นก็พยายามมีสติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยที่ดี ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับอิทธิพลการเงินสำหรับชาวเมษนะครับคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ดาวศุกร์เลข6เนี่ยนะครับจะโคจรเป็นเกษตรบดีแล้วดาวมฤตยูเนี่ยจะออกจากลัคนาเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในช่วงประมาณ7กรกฎาคม ดาวมฤตยูนะครับจะอยู่จากราศีเมษจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงประมาณวันที่7กรกฎาคม2565นี้นะครับเขาเรียกว่าการเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนการเงินร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วงประมาณวันที่1ถึง14กรกฎาคมเนี่ยแปลว่าการเงินของคุณจะมั่นคงแต่มันจะมีรายได้นะครับในเรื่องของการมีความมั่นคงก็จริงแต่มันจะแบบเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงนะเหมือน มีในเรื่องของความมั่นคงกับการเงินแต่จะมีรายจ่ายเข้ามาแบบเยอะเหมือนกันให้คุณต้องพยายามจัดสรรบริหารนิดนึงแต่ยังไงดาวศุกร์อยู่ในเรือนเกษตรบดีตรงนี้นะครับราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีของการเก็บเงินนะครับแล้วก็แต่ว่าจะมีดาวมฤตยูเข้ามากวนดาวศุกร์ทำให้เงินอาจจะมีการรั่วไหลไปบ้างนะครับเก็บเงินไม่อยู่หรือว่าอาจจะแบบเหมือนได้รายได้ดีแต่ว่าก็ต้องมีรายจ่ายออกไปแบบนั้นเป็นต้นเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเข้ามาในช่วงประมาณวันที่7กรกฎาคมนะครับมันก็คือการเปลี่ยนแปลง กับในเรื่องของภาวะการเงิน ชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนอาจจะรวยแบบพลิกกระทันหันนะครับแบบ ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แต่ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายอะไรเงี้ยก็ต้องบริหารจัดการนิดนึงเนาะแต่รายได้เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับเพราะดาวการเงินเนี่ยเขาโคจรอยู่ช่วงประมาณวันที่1-14นะครับกรกฎาคมตรงนี้เนาะหลังจาก14เนี่ยดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นภพเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์อีกรอบหนึ่งทำให้ชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษการเงินก็ยัง ปังไม่หยุดนะครับยังได้อยู่นะประมาณนั้นเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าไปร่วมกับดาวคู่มิตรทั้งนั้นเลยทั้งดาวอาทิตย์คู่สมพลดาวพุธคู่ธาตุน้ำนะครับมันก็ทำให้ชาวเมษเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในเรื่องของการหาเงินหาทองก็ยังดีอยู่นะดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับคุณก็ยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่ในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของการงานสำหรับชาวเมษกันบ้าง การงานของชาวเมษลัคนาเมษนะครับคือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลข7โคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนมังกรเนาะ จริงๆแล้วชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสเปลี่ยนงานได้สูงนะครับ แล้วก็อาจจะมีความอึดอัดใจเล็กน้อยกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกการแบกภาระในเรื่องของภาวะการงานเพราะบางทีคุณอาจจะแบบอยากสร้างหลักปักฐานอยากจะมีการทำอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์มันเป็นไอเดียมันเป็นความคิดที่แบบโครงการใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำสำหรับชาวเมษสำหรับใครที่ลงทุนแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ลงทุนแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษก็อาจจะต้องทำในเรื่องของการทำงานกับในเรื่องของสายงานต่างๆต้องรับผิดชอบงานเยอะต้องมีงานสุมงานทำอะไรแบบมากมายเพราะดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเบียนลัคนาดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งกลางฟ้าเนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อยหนักนะแต่มันจะสามารถมีความมั่นคงได้แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สูงเหมือนกันเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับได้รับกระแสสัมพันธ์เนาะจากภพเรือนวินาศและเรือนสุภะแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่มันต้องมีความเหนื่อยยากความลำบากก่อนคุณถึงจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งกัมมะอีกนานนะครับแปลว่าชาวราศีเมษเนี่ยโดยภาพพื้นรวมแล้วก็อาจจะยังแบบเหมือนมีปัญหาเล็กๆแต่มันก็อาจจะมีแบบอะไรที่กวนใจหน่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังดีแล้วที่ มีดวงดาวนะครับที่มันมีแรงสัมพันธ์ที่ดีขึ้นถึงแม้มันจะยังมีจุดบกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพพื้นรวมแล้วอ่ะมันก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่มันเป็นปัญหากับในเรื่องของการงานควรจะต้องพยายามปลีกวิเวกนิดนึงนะครับเพราะดาววินาศเนี่ยเขาเป็นเกษตรบดีคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยแล้วมาจากเรือนสุภะด้วยแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแบบลับๆจะดีกว่าถ้าคุณเปิดเผยคุณจะถูกเร่งงานถูกมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพราะคุณอาจจะโดน เพื่อนร่วมงานหมั่นไส้อะไรแบบนี้เพราะเราอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังนะครับแล้วเขาก็อาจจะแบบเหมือนไม่พอใจเราแหละว่าเราอาจจะแบบเป็นเด็กเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอาจจะมีคนนั้นหนุนหลังคนนี้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คนอื่นเขาคอมเมนต์นะครับในเรื่องของตัวคุณได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นก็ถ้าเกิดเรามีคนคอยช่วยเหลือก็ต้องให้แบบลับๆแล้วกันเนาะอย่าเปิดเผยเพราะถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหาได้นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นและภาวะของการงานเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนงานได้นะครับใครที่อยากเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนงานได้และมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะเติบโตพัฒนาบางคนอาจจะได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งได้โปรโมทในเรื่องของสายงานแต่อาจจะไปได้ดีในถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดนะครับหรือบางคนอาจจะเดินข้ามทาง ข้ามประเทศไปเลยนะไป ได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลกับต่างประเทศไปประจำการอยู่ที่ต่างประเทศแบบนั้นเป็นต้นเนาะสำหรับชาวเมษ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกลุ่มกันอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเรื่องของคนในสังคมนิดนึงมีการติดต่อมีการสื่อสารนะครับกับในเรื่องของ สังคมมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากสังคมแต่ก็อาจจะมีปัญหากับคนในสังคมเล็กๆที่อาจจะต้องไปช่วยเหลือไปแก้ไขให้กับเขานิดหนึ่งแล้วก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษกันบ้างความรักของชาวเมษคือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในราศีพฤษภในช่วงแรกนะครับเป็นเกษตรบดี 1-14 14 กรกฎาคมเนาะแสดงว่าชาวราศีเมษจะมีโอกาสมีความรักความสุขความหวังที่ดีมากๆเลยในเรื่องของความรักนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาต่อยอดที่ดีมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการเงินแล้วยังมีโอกาสมีโชคมีลาภกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมีโอกาสที่ความรักนั้นอาจจะลงตัวนะครับบางคนอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีในเรื่องของการที่มีคอมมิตเมนต์ต่อกันแล้วก็อาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารมีการประชาสัมพันธ์ต่อกันมากขึ้นมีความรักความสุขความหวังดีต่อกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ความรักอาจจะมีความสดใสมีความร่าเริงมากขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปสู่ราศีเมถุนเป็นตำแหน่งสหัชชะแปลว่าการติดต่อการสื่อสารการเดินทางแปลว่าชาวเมษและคณะเมษจะติดต่อสื่อสารกับคู่ครองคนรักมากขึ้นดีมากขึ้นมีความสุขมีความสดใสมีความร่าเริงมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคู่คิดคู่การกระทำมากขึ้นเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่แล้วได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์แปลว่าคุณจะได้ดีนะครับแล้วเป็นที่จับตามองของบุคคลอื่นออกสังคมนะครับกับในเรื่องของความรักมากขึ้นบางทีความรักของคุณอาจจะโดดเด่นนะครับท่ามกลางสังคมได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับบางที ความรักของคุณอาจจะแบบเหมือนมี มีคนแบบเขาอาจจะพาเราอะไปรู้จักกับเพื่อนนะครับหรือไปรู้จักกับญาติพี่น้องของเขาก็ได้แบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็ทำให้ตัวเราอะมีรู้สึกแบบดีขึ้นมีความมั่นใจกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะเขาอาจจะเริ่มเปิดตัวกับคุณมากขึ้นและใครที่โสดมีโอกาสจะมีคนเข้าหาเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีแบบลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีอะไรแบบนี้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็ สดใส ก็มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีและมีโอกาสที่จะมีความรักความสดใสนะครับกับในเรื่องของความรักที่ดีนะยังไงก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ